ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะแหม่มจะมาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆในหัวข้อว่า สร้างพลังรักแบบใดจะหนุนนำชีวิตไปในทิศทางที่ดีนะคะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆและกันเนาะเพื่อนำไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าการอ่านไพ่นี้ก็เป็นพลัง ภาพรวมนะคะ ก็นำคำทำนายดีๆไปปรับใช้นะ แล้วก็เดี๋ยวมาเปิดพลังงานตัวตนของเพื่อนที่เข้ามาเจอคลิปนี้กันก่อน พลังงานเป็นแบบใดกันบ้างนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแม่หมอแหม่มนะ support แหม่มด้วยนะคะ ให้แหม่มได้มีโอกาสมานั่งอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆ เป็นกัลยาณมิตรกันไปนานๆนะคะ โอเคอะ มาดูกันว้าวหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้น นะคะ หรือว่าการประสบความสำเร็จก็ได้ นะ Strength มากับความมั่นคงด้วย นะคะ เพราะว่าผ่านการวางแผนมาดีแล้วกันเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นนักบริหารจัดการอยู่ ก็ ประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดีนะคะ อะไรที่เป็นปัญหาต่างๆกำลังคลี่คลายผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ สามารถบริหารจัดการได้ แล้วก็ขับเคลื่อนไปได้เรื่อยๆ อย่างปลอดภัยนะคะ มีพลังที่ดีให้กับตัวเอง เพื่อนๆมีโอกาสได้เริ่มต้นกับชีวิตใหม่ หรือเริ่มต้นกับงานใหม่ โอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตก็ได้นะช่องทางใหม่ๆ อย่างนี้โซเชียลออนไลน์ได้หมดเลยนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่มากับความมั่นคงหนักแน่น ผ่านการคิดวิเคราะห์มาแล้ว ฉะนั้นการเริ่มต้นครั้งนี้จึงเป็นการเริ่มต้นแบบ เขาเรียกว่ามีพลังเปี่ยมไปด้วยพลังอะค่ะ ยิ่งการทำอะไรที่เกี่ยวข้องนะคะ กับทักษะความรู้ความสามารถ ประสบการณ์อย่างเงี้ย มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะ การวางแผน การวิเคราะห์ การ เขาเรียกว่าการใช้ความสามารถของตัวเองอะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ช่วงนี้เหมือนเป็นช่วง ที่เหมาะกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือว่าเปิดโอกาสให้กับตัวเองในการพัฒนาอะไรใหม่ๆ เป็นเรื่องของการเรียนรู้ก็ได้ นะคะการเรียนรู้การไปแบบเหมือนการพัฒนาตัวเองอะเข้าคอร์สอบรมต่างๆ หรือการศึกษาเล่าเรียน ต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนจังหวะมาแล้ว จะมองไปในเรื่องของความสำเร็จในการศึกษา การจบคอร์สอย่างเงี้ยค่ะ หรือการจบการศึกษา รับปริญญาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คือโอกาสสำเร็จ ทีนี้เพื่อนๆมากับความมั่นคง นะมา Strength เนี่ยคือความมั่นคง คือความ หนักแน่น นะคะเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดปฏิภาณไหวพริบดีนะคะมีทั้งพระเดชพระคุณในตัวเองถ้าเกิดเป็นนักปกครองดูแลคนอื่นเป็นผู้บริหารก็สามารถจะปกครองดูแลคนอื่นได้ไปในทิศทางที่ดีเลยเชื่อฟัง นะคะคือ ลูกน้องบริวารเชื่อฟังนะคะหรือว่าคนในครอบครัวเงี้ยค่ะเชื่อฟังนะคนแวดล้อมอะค่ะเชื่อฟังดีเนาะ ด้วยความที่มีเหตุมีผลและมีความเมตตาอยู่ในตัวเองด้วย ถ้าเกิดเป็นผู้นำในเรื่องของการจะต้องขับเคลื่อนนำพาองค์กรนำพาครอบครัวนำพา บริวารไปสู่ความสำเร็จต่อให้มีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะก้าวผ่านก้าวพ้น ปัญหานั้นไปได้นะคะคลื่นที่ถาโถมจะเข้าสู่ พลังแห่งความสงบ นะคะหันหาฝั่งได้อย่างถูกทิศถูกทางแล้ว เนาะ เพื่อนๆเป็นคนที่มีทักษะในตัวเองนะ ทำงาน ได้อย่างละเอียดละออนะคะแล้วก็ใช้ความสามารถไปในทิศทางที่ดีหลายพลังงานของเพื่อนชอบทำงานคนเดียว ชอบทำงานที่อยู่กับตัวเองอ่ะคือใช้พลังกับตัวเองอ่ะขับเคลื่อน ซึ่งการงานนั้นเป็นโอกาสดีด้วยเรียกว่ายังสามารถใช้ทักษะของตัวเองอะค่ะขับเคลื่อนงานไปได้ส่วนเรื่องการเงินนั้นการเงินนะคะ ไหลลื่นมาเรื่อยๆ การเงินก็มาจากการงานนั่นแหละนะคะเป็นหลักหรือการไปลงทุนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็มีโอกาสว่าจะได้การเงินเข้ามา support ให้กับตัวเองมีเงินต้องรู้จักเก็บรู้จักออมนะคะ เพราะว่าความสามารถของเพื่อนๆนั้นน่ะทำให้ บางทีเพื่อนๆก้มหน้าก้มตาทำงานน่ะ อาจจะ บางพลังงานก็ลืมใช้เงินไปเลยก็มีนะ อันนี้ก็ถือว่าดีนะคะเพราะว่าจะได้เก็บเนาะจะได้เก็บเงินเอาไว้หรือบางที ในบางพลังงานของเพื่อนๆน่ะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างกับการเก็บเงินนี้นะคะเช่นเป้าหมายของเรื่องของความ เขาเรียกว่าการดูแลตัวเองให้ได้อย่างเงี้ยค่ะหรือการส่งบ้านส่งรถ ส่งไปให้ครอบครัวแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะเหมือนกับบางทีก็เป็นหลักให้กับ คนอื่นเหมือนกันทำงานเกี่ยวกับด้านของการ งานที่เกี่ยวกับความละเอียดงาน DIY นะคะหรืองานที่เกี่ยวกับทักษะ งานที่เกี่ยวกับงานช่างงานฝีมืออะไรแบบนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ นอกจากนั้นอย่างที่บอกไปเนาะงานที่เกี่ยวกับผู้บริหารการใช้ความสามารถอะไรแบบนี้ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยการปกครอง การจัดการอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะเดี๋ยวมาดูนะคะสร้างพลังรักแบบใดจะหนุนนำชีวิตไปในทิศทางที่ดีนะคะ ควีนถือดาบ มากับ The Tower ค่ะ3ดาบ2ไม้เท้า แล้วก็7ถ้วยนะคะ สร้างพลังรักแบบใดจะหนุนนำชีวิตไปในทิศทางที่ดี พลังรักแบบใด ต้องบอกว่าพลังรักแบบที่ไม่ทำให้หัวใจเราเจ็บปวดอะ เราเป็นคนที่รู้นะคะเพื่อนๆว่าอะไรที่มัน toxic กับเรา เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่เป็น toxic เราต้องตัดจบ เราต้องตัดจบได้อย่างเด็ดขาดแล้วก็ชัดเจน นะคะ เราต้องรักตัวเรา เราต้องเห็นคุณค่าในตัวเรา เรามีหัวใจหนึ่งดวง เราต้องถนอมหัวใจนี้เอาไว้ นะคะ อย่าเอาหัวใจของเรา ไปอยู่กับ พลังลบ ไปอยู่กับความไม่ชัดเจน ไปอยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่งดงาม นะคะ ไปอยู่กับ เรื่องราวที่ เป็นความสัมพันธ์ที่มันดูยุ่งเหยิงอะนะคะ ดูไม่ชัดเจน ดูไม่ซื่อสัตย์ ดูคลุมเครือแบบนี้ คือเราไม่ทำ และเราไม่ให้ใครมากระทำต่อเราแบบนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเด็ดขาด หากเรารับรู้ว่า เรา มีเหตุที่จะต้องเจ็บปวด ในจิตใจแล้วอะ เรียกว่าเราต้องตัดจบพลังลบๆแบบนั้นออกไปนะคะ เพราะอะไร เพราะเราเป็นคนที่มีอนาคต เราเป็นคนที่มีอนาคต เราเป็นคนที่ มีแนวทางและลู่ทางความชัดเจนให้กับตัวเอง ถ้าในกรณีนะคะ มีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องของตัวเลือกทางเลือก เราจะต้องออกมาเป็นผู้ดู นะคะ ก็คือ ให้เห็นตัวเลือกทางเลือกนั้นอย่างชัดเจน เรามีสิทธิ์เลือก แต่เราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเรา และการเลือกของเราเนี้ยจะต้องไม่เป็นการเลือกที่ ทำร้ายตัวเราหรือว่าทำร้ายใคร และในขณะเดียวกันเราไม่เป็นตัวเลือกของใคร นะคะ เพราะเราเป็นคนที่สามารถที่จะใช้พลังตัวเองเนรมิตสิ่งดีๆให้กับตัวเองได้อะเราเติบโตเราก้าวหน้าได้ด้วยตัวของเราเอง เราเป็นคนเก่ง นะคะ เราเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบดี เป็นคนที่ฉลาด เพื่อนๆเป็นคนที่ถ้ามองถึงควีนถือดาบอะ ไม่ให้ใครมาทำร้ายได้ง่ายๆนะ คะ เพราะฉะนั้นแล้วอะใครอย่าหวังว่าเข้ามาแล้วจะมองเราเป็นตัวเลือกทางเลือกเราไม่เอานะ คะ เราไม่ได้อยู่ในพลังงานแบบนั้น เราไม่ได้ดึงดูดพลังงานแบบนั้น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเข้ามาไม่ชัดเจนเราก็ไม่รับ นะคะ เราเลือกที่จะอยู่กับตัวเองดีกว่า และถ้าเกิดว่า มีอะไรที่ต้องตัดสินใจนะคะ แม้กระทั่งเรื่องของการใช้ชีวิตหรือการงาน เขาบอกว่าถ้าให้เราวางแผน การตัดสินใจนั้นให้ดี ก็คือว่ามันจะต้องมากับอะไร มากับความมั่นคง นะคะมากับความซื่อสัตย์ มากับความจริงใจ นะมากับความเติบโตและความก้าวหน้า เราไม่ได้ต้องการที่จะคบใครแบบฉาบฉวย แต่เราเป็นคนที่จริงจัง เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ เราจะไม่ได้ไปอยู่ใน หนทางเลือกของใคร เราจะ คือถ้าเกิดเราอยู่เราก็ต้องเป็นหนึ่งเดียวอะค่ะ นะคะไม่ได้มีแบบว่า ความคลุมเครืออะไรอยู่ในนั้น และเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยเพื่อนๆแบบว่าอาจจะตัดจบอะไรได้ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าพลังมันไม่หนุนนำชีวิตตัวเองไปในทางที่ดีอะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสถานการณ์นะคะ คือถ้าสถานการณ์ไม่ดีก็ไม่เข้าไปอยู่ในตรงนั้นเดินออกมานะ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีก็ไม่ได้จำเป็นที่ต้องไปอยู่ตรงนั้น ก็เดินออกมาซะ อย่างเงี้ยค่ะ มาเริ่มต้นใหม่โฟกัส สิ่งใหม่ นะคะโฟกัสกับปัจจุบันโฟกัสกับอนาคต อย่างนี้ดีกว่านะคะ ก็เรียกว่า คือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งนะถ้าใครเข้ามาไม่ชัดเจนกับเพื่อนๆอ่ะคือมาเร็วไปเร็วอ่ะคือเรารู้เร็วแล้วก็จบกันไปอย่างเงี้ยค่ะบางทีพอมันถึงจังหวะหรือแม้เราจะคบเข้ามาระยะหนึ่งแล้วหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมารู้มาอะไรเงี้ยแล้วเรารักตัวเองอ่ะเราจะตัดจบง่ายมากนะคะถ้าเกิดไม่มีการปรับตัวหรือว่าทำอะไรให้มันดีขึ้นอ่ะเราก็ตัดง่ายมากเพราะว่าเรารักตัวเองแล้วไงเราเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วไงอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะ วิธีสร้างพลัง รักแบบใดจะหนุนนำพาชีวิตนะคะไปสู่ทิศทางที่ดีนะ The Lover มากับ The Hermit แล้วก็8ดาบค่ะ Justice นี่เห็นไหมเป็นคนยุติธรรมมากแล้วก็9ไม้เท้านะคะ คือพลังของความเข้มแข็งอ่ะมันขึ้นต่อหน้าไพ่นี้ค่อนข้างเยอะบ่งบอกถึงเพื่อนๆเป็นคนที่เวลาตัดจบอะไรแล้วตัดจบจริงๆเพราะว่าเป็นคนที่รักความยุติธรรม รักความถูกต้องเป็นคนที่ชัดเจนเด็ดขาดตรงไปตรงมาแล้วซื่อสัตย์ต่อตนเองอะซื่อสัตย์ต่อหัวใจของตัวเองอะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดความรักความสัมพันธ์ใดก็ตามแต่ถ้ามาแล้วมันคลุมเครือไม่ชัดเจน อย่าหวังว่าจะได้อยู่แม้จะต้องเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ยังต่อให้ยังรักอยู่อะ ก็กล้าที่จะเดินออกมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามองว่าเรามีโอกาสที่จะไปเริ่มต้นชีวิตของเราใหม่ เราจะไม่อยู่ในกำแพงที่เหมือนคุก นะคะกำแพงของความทุกข์ที่เป็นคุกขังจิตใจเราอะนะคะให้แบบว่าเนี่ยต้องเจ็บปวดอะเรื่องอะไรอะใจของเราอะใครจะมีแบบจะอนุญาตให้ใครมาเอาดาบมาปักเราง่ายๆหรอเราไม่ยอมนะคะเราบอกว่าโอเคจบกันสักทีนะคะเราขอรักตัวเองขออยู่กับตัวเองและอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนๆอ่ะเป็นคนเด็ดขาดชัดเจนอีกอย่างหนึ่งคือ พลังของเพื่อนๆอ่ะ เป็นพลังแห่งความเมตตาค่ะเพราะฉะนั้นแล้วว่าเพื่อนๆบอกว่าเมตตาคนอื่นอ่ะ ก็เมตตามาแล้วนะ ไหนเลยจะเมตตาตัวเองไม่ได้ล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องให้ความเมตตากับตัวเองอะค่ะเนี่ยจึงเป็น The Hermit เลยกลับมาค้นคว้าศึกษาหัวใจตัวเองว่าเราต้องการอะไรในชีวิตจะอยู่เป็นโสดแล้วมีพลังอะแล้วมีความสุขอะมันก็น่าจะดีกว่าอยู่แบบความสัมพันธ์แล้วมันทุกข์อะนะคะก็ขอไม่รับตรงนั้นดีกว่าเดินออกมานะคะหาทางออกให้กับตัวเองเจอแล้วอาจจะมีผู้รู้กูรูหรือที่ปรึกษาที่ดีหรือธรรมะ นะคะที่ส่งเสริมให้เพื่อนๆนะกล้าที่จะ ยุติ อะไรที่มันเจ็บปวดต่อหัวใจอะค่ะออกมาเพื่อนๆไม่ได้ไปกล่าวโทษหรืออะไรคนอื่นเขานะ คือเขาจะทำอย่างไรทุกคนมีกรรมเป็นของตนเนาะแต่เราต้องการที่จะเดินออกมาจากกรรมนั้น เราไม่ต้องการติดบ่วง ของกรรมนั้นนะคะออกมาสู่ความยุติธรรมความชัดเจนของเราดีกว่าหากมีเรื่องของตัวบทกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะได้รับความยุติธรรมแล้วนะคะเราจะได้ ก้าวออกมาจากพลังตรงนั้นสักทีหนึ่งนะคะทีนี้ก็ต้องบอกว่าแม้ว่าเราจะมีความผูกพันอะไรก็แล้วแต่ แต่พลังแห่งการรักตัวเองมันมากกว่า เราต้องการไปเริ่มต้นชีวิตของเราใหม่ นะคะ ใน เราเริ่มต้นกับชีวิตของเราใหม่เพื่อเติบโตในรูปแบบของเราเองอะ เป็นเวอร์ชั่นที่ดีให้กับตัวเรา มองอนาคตมองข้างหน้า นะคะไม่จมปลักอยู่กับ เดิมๆที่มันเป็นทุกข์แล้วอย่างนี้นะทีนี้ถ้าเพื่อนๆตัดจบความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดใช่ไหมเป็น3ดาบจบออกมาเดินออกมาแล้ว8ดาบเดินออกมา9ดาบเดินออกมาความยุติธรรมมันเกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆอาจจะแบบ1คือใช้ชีวิตเป็นโสดก็ได้ หรือเป็นโสดอยู่แล้วเป็นโสดมานานแล้วก็ใช้ได้ใช้อยู่กับตัวเองได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราค่อนข้างรักอิสระด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะแนว introvert ก็ได้นะคะหรือว่า มีโลกส่วนตัวสูงแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะแต่ทีนี้ The Lover มาบอกในใบนี้มีโอกาสนะคะว่าจะมีความรักครั้งใหม่ นะคะเจอกับรักครั้งใหม่หรือ ไม่ มันก็มีนะเพื่อนๆที่แบบว่าอาจจะเป็นคนเก่าหรืออะไรแต่ปรับตัวปรับใจอะไรกันแล้วแหม่มก็ไม่ได้ว่านะเพื่อนๆเพราะว่าคนเราเนาะเวลาอยู่ในความสัมพันธ์นะเราไม่รู้หรอกว่าความสัมพันธ์ของแต่ละคนเป็นอย่างไรตัวแหม่มเองก็ไม่มีสิทธิ์รู้ค่ะ ของเพื่อนๆว่าเป็นอย่างไรถ้าเกิดว่าเขามาในเวอร์ชั่นที่มันดีขึ้นแล้วเพื่อนๆโอเคแหม่มก็ถือว่าแหม่มยินดีด้วยนะคะให้เพื่อนๆมีความสุขอ่ะเพื่อนๆมีความสุขเป็นความสุขที่มันเติมเต็มจิตใจของเราอ่ะไม่แอบแฝงไปด้วยความทุกข์แล้วอย่างเงี้ยแหม่มก็อยากให้เพื่อนๆมีความสุขมีพลังชีวิตที่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันก็มีโอกาสที่เพื่อนๆจะได้เจอคนใหม่นะที่จะเหมือนกับว่าบุญกุศลหนุนนำให้ได้มาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนฟ้าส่งมาจักรวาลส่งมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะที่มา ร่วมใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนาะก็มีพลังที่ดีต่อกันมีความยุติธรรมให้ต่อกัน ก็เป็นไปได้แต่ก็หลายพลังงานของเพื่อนแบบก็ยืนยันที่จะอยู่เป็นโสดแล้วก็รักตัวเองถ้าจะมีกัลยาณมิตรก็เป็นกัลยาณมิตรกันไปแล้วกันอย่างนั้นก็ได้ด้วยเพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆอยากจะสร้างพลังชีวิตที่ดี ให้กับตัวเองก่อนนะคะคือเหมือนกับว่าหนุนนำพาชีวิตตัวเองให้มันเติบโตแข็งแรงก่อนนะคะให้เป็นในทิศทางที่ดีก่อนส่วนว่าใครจะเข้ามานั้น เป็นเรื่องที่แบบเราอาจจะไม่ได้ไปคาดหวังอะไรมากมาย นะถ้ามีมาดีก็โอเค นะถือว่าศึกษาเรียนรู้กันไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็มีโอกาสจะส่งเสริมหนุนนำกันไปในทิศทางที่ดีได้นะคะเป็นกัลยาณมิตรกันได้แต่นะตอนนี้ อะไรที่ไม่งดงามขอตัดจบ นะคะขอกลับมาเข้มแข็งกับตัวเองก่อน นะคะกลับมาให้พลังชีวิตที่ดีกับตัวเองก่อนความซื่อสัตย์ความจริงใจ กับตัวเองอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ แล้วก็ ด้วยความที่เพื่อนๆเป็นคนที่รักความยุติธรรมอะเนาะอะไรที่มันมาไม่ถูกต้องอะเพื่อนๆก็ไม่ได้ยึดโยงเอาไว้อยู่แล้วอะค่ะ นะอะไรที่เจ็บปวดอะก็ไม่แบกรับเอาไว้นะคะขอปลดปล่อยแค่พลังงานที่มันเป็นความทุกข์เป็น toxic อะเท่านั้นก็เรียกว่าเป็นการสร้างพลังรักที่ดีให้กับตัวเองแล้วพลังความสุขให้กับตัวเองแล้วขอแค่สามารถที่จะปล่อยพลังความทุกข์ได้ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆโฟกัสแล้วอะค่ะ แล้วเห็นหนทางเห็นทางออกแล้วเพราะฉะนั้นมันจะกระจ่างชัดนะคะกลับมามีพลังชีวิตที่ดีให้กับตัวเองเนาะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะกอดตัวเองแน่นๆนะคะรักตัวเองมากๆเดี๋ยวคนรักก็เข้ามาเองเพื่อนๆในจังหวะที่เหมาะสมคือเราเองก็ไม่ต้องการให้ใครเป็นตัวตายตัวแทนของใครอยู่แล้วอะเนาะเราต้องการที่จะรักตัวเองก่อนแล้วถ้าจะมีใครเข้ามามันก็เหมือนกับว่า เขาก็ควรที่จะเข้ามาแบบ แบบไม่มีอะไรติดค้างกับใครอ่ะ เข้ามาแบบชัดเจนกันอย่างเงี้ยยุติธรรมต่อกันอ่ะมันยังดีกว่าที่จะแบบดึงใครเข้ามาเราก็ยังติดรั้งอยู่กับคนเก่าหรือเขาก็ยังติดรั้งอยู่กับใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะมันก็กลายเป็นแบบความสัมพันธ์มันก็กระท่อนกระแท่นอีก ทีนี้เราก็คิดว่าถ้าเขาก็ เข้ามาในจังหวะที่เหมาะสมในพลังบุญที่หนุนนำกัน มันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะคะอ่ะจังหวะนี้ไม่ต้องอะไรมากแค่ทำพลังชีวิตตัวเองให้ดี มีโอกาสเดินทางก็เดินทางไปท่องเที่ยวบ้างนะคะ หรือว่าไปหาครอบครัวก็ได้นะก็หรืออาจจะเพื่อนๆมีการวางแผนไหมไปปฏิบัติธรรม หรือว่า ไปสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีไปศึกษาต่อเรียนต่อพัฒนาตัวเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างพลังที่ดีให้กับตัวเองเช่นกันนะคะหรือว่าอาจจะ มีการวางแผนคิดว่า เราจะ โฟกัส การใช้ชีวิตอย่างไรดีอย่างเงี้ยคือการคิดวางแผนไว้ก็เป็นเรื่องที่แบบมันเหมือนกับจะสิ้นปีแล้วเราวางแผนให้กับอนาคตข้างหน้าของเราปีหน้าจะจัดการชีวิตอย่างไร1 2 3 4อย่างเงี้ยค่ะจะทำงานอะไรเพิ่มไหมเนี่ยมีโอกาสช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วนะโอกาสมาแล้วนะเราเปิด โอกาสให้ตัวเองได้ทำอะไรใหม่ๆดีไหมอย่างเงี้ยค่ะเรามีความสามารถอะไรก็ค้นพบความสามารถของตัวเองให้ได้เพื่อที่เราจะได้ก้าวไปสู่ตรงนั้นหรือว่า มีการวางลู่ทางชีวิตของตัวเองไว้แบบใดอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาต่อนะคะการเทคคอร์สอะไรสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการดูแลใจตัวเองโดยการไปปฏิบัติธรรมหรือว่าอยู่ในหลักศาสนาของเพื่อนๆก็แล้วแต่ อย่างเงี้ยก็ได้นะคะก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะหนุนนำนะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงาน ของเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาพบเจอคลิปนี้หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องก็ได้นะคะก็จะมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลม เมถุนตุลกุมธาตุดินพฤษภกันมังกร นะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน มีราศีสิงห์นะคะ ราศีกัน ราศีเมถุน ราศีตุล นะคะ แล้วก็วันอังคารได้ด้วยนะคะวันอังคารนะ โอเคค่ะก็อ่านไพ่ให้เพื่อนๆจนจบคลิปแล้วนะคะก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบนะคะรับพลังงานดีๆนะเพื่อนๆนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแม่หมอแหม่มด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ